สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2563 ครับ วันนี้มีการชุมนุมน่าสนใจนะครับ เป็นแฟลชม็อบประชาธิปไตย ของนักศึกษามหาวิทยาลัย ศิลปากรนะครับ เขาใช้แคมเปญฉันมาทวงของฉันคืนนะครับฉันมาทวง ของฉันคืนนะครับ ก็เขาบอกงี้ครับบอกว่าเมื่อสมบัติชาติสูญหาย พวกเราต้องมาทำหน้าที่ร่วมเดินเท้าหาความจริงกับกรม ถามหาความจริงกับกรมศิลปากรพร้อมมอบพวงหรีดดอกไม้พวกเราจันทร์ 28 กันยายน 2563 เวลา 10 โมง รวมพลณลานหอศิลป์พีระศรีณลานอาจารย์ศิลป์พีระศรี มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ ร่วมกันชำระความจริง ฉันมาทวงของฉันคืนครับนี่ฮะวันนี้ 10 โมงเช้านะครับ ปกติเขาจะตอนเย็นนะเขาจะแฟลชม็อบกันเย็นๆนะฮะ นี่ครับกลุ่มประชาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตยขอติดตามหน่อยขอติดตามหน่อย อันนี้เป็น Twitter หลักนะครับถ้าเกิดใครอยากจะให้ เตือน notification ต้องแตะปุ่ม กุญแจนี้นะครับ <coughs> นี่ฮะ เหมือนกันครับแฟนรายการอันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เมื่อวานเย็นนะฮะกลุ่มประชาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตยเมื่อสมบัติชาติสูญหายพวกเราจึงต้อง ทำหน้าที่ร่วมเดินเท้าไปถามความจริงกับกรมศิลปากรพร้อม มอบพวงหรีดดอกไม้กับพวกเราได้ 28 กันยายน 2563 เวลา 10 โมงรวมพลณลาน อาจารย์ศิลป์พีระศรีมหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระร่วมแจ้งความจริง ได้ที่ #ฉันมาทวงของฉันคืนครับ แล้วก็ข่าวสดก็มาเผยแพร่ต่อเลยครับนี่ฮะเหมือนกันครับ ตอนเช้าแล้วก็มี คนมารายงานนะครับคุณฮาน่าแม่นางน้อยแห่งสำนักข่าว ชังอันซิตี้บอกว่ามีคน มาดักรอคุณเอกชัยหงส์กังวานหน้าบ้านไม่ให้ออกไปทำกิจกรรมปักหมุดที่ลานพระบรม วันนี้ บ้านป่าเมืองเถื่อนดีจัง ฉันมาทวงของฉันคืนโอ้โหมีคนดูตั้ง 1,600 นะฮะ ครับผมก็ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ บันทึกไว้ครับวันจันทร์ 28 กันยายน 2563 เวลา 8:39 น.ตามเวลาประเทศไทยผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ